แต่ว่าเราก็พูดว่าทำไมเขาเขาไม่มานะคนเนี้ย
เออพูดเลย
อธิบายนิดนึงได้ เดี๋ยวฝากพี่นัทจินกับปีมเช็คเสียงหน่อยนะครับ
พอไลฟ์ปุ๊บเริ่มเลย
ครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับเดี๋ยววันนี้พบกับรายการนิติไลฟ์ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้
ไม่เจอกันมาสองสัปดาห์
ไม่เจอกันมาคิดถึงกันไหมครับนะครับ <laughs> ไม่เจอกันนาน
อย่าถามเขาเกิดเขาไม่คิดถึงขึ้นมาเดี๋ยวเราจะนะ
อุ้ย แต่พวกเราคิดถึงนะครับคิดถึง
เราคิดถึงผู้ฟังนะครับวันนี้ก็ความจริงเนี่ย
ครับใช่
คนที่มาคุยกับผมเนี่ยต้องเป็นตัวแทนของชาวไทยดำ สุราษฎร์ธานี
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขายังประชุมอยู่กับทางกระทรวงมหาดไทย
อ๋อยังไม่เสร็จ
คือเรื่องของเรื่องคือว่าทางชุมชนไทยดำสุราษฎร์ธานีอำเภอบ้านนาเดิมนะครับก็มีหมู่หนึ่งกับหมู่สี่เนี่ยนะครับที่เขาถูกไล่ที่
ครับ อืม ครับ
ท่านผู้ฟังคงจะได้ยินข่าวนะครับแล้วก็เขาเลยมาปรึกษาความช่วยเหลือนะครับปรึกษาและขอความช่วยเหลือจากศูนย์นิติศาสตร์ของเรา
อืม
นะครับแล้วเราก็ให้คำแนะนำทางกฎหมายไปนะครับแล้ววันนี้เขาก็ไปประชุมกับทางกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เราก็เลยถือโอกาสว่าประชุมได้ความอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็ มา หารือกันต่อ
หาเรื่องกันต่อเนาะ
นะฮะเราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำเขานะเป็นที่ปรึกษาให้ชาวบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็พร้อมนะครับที่คำปรึกษากระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหา
อืม ครับ
เลยถือโอกาสว่าถ้างั้นก็เอาตัวแทนชาวบ้านคือคุณจันทรัตน์ นะครับมา คุยกันให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคนที่เป็นแกนนำนะครับเอาชาวไทดำเนี่ยมาเล่าให้ฟังตรงๆเลย
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าเขาเพิ่ง ประชุมเสร็จ
อ๋อก็เลยไม่ทัน
นะครับแล้วยังคงต้องไปชี้แจงกับชาวบ้านนะครับก็มากันเป็นร้อยคนนะครับมาฟังคำตอบ้
อืม โอ ครับ
นะครับก็เลยทำให้ยังมา มาห้าโมงเย็นไม่ทัน
ครับมาไม่ทัน
เพราะการประชุมยืดเยื้อกว่าที่คาดหมาย
อืม
นะครับคือจะมาถึงเนี่ยหกโมงเย็น
ครับ
เราก็เกรงว่าท่านผู้ชมนะครับเห็นว่าเรานัดกันห้าโมงเย็นแล้วยังไม่มาเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับที่ท่านต้องมารอ
ครับ ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเราเริ่มต้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกับคุณจันทเขต
ครับ
เอ่อจันทรัตน์ขอโทษทีในโอกาสต่อไปนะครับ
รัฐ ได้ครับ
เอาละเริ่มเรื่องกันเลย
ครับก็ คำว่าปัญหาชุมชนไทยดำถูกไล่ที่เนี่ย อาจารย์พอจะสรุปหรือบีฟได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไรปัญหาเนี่ย
คือ เรื่องจาก จุดที่เขาเอามาไล่ที่ประชาชนเนี่ยนะครับก็คือว่า ประชาชนชาวไทยดำเนี่ยหมู่หนึ่งและหมู่สี่อำเภอบ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานี นะครับเขามาบุกรุกที่สาธารณะ
อืม
นะครับซึ่งมีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง
ครับ
เรียกย่อๆว่านสล
สล
อ่ะนสเหมือนนสสามนสสามกเรียกกันนสลคือที่หลวงลนี่นะครับนสล
อ่า ครับ
เอ่อผมก็ไปดูว่าบุกรุกจริงหรือเปล่าแล้วช่วยเขายังไงเพราะต้องสองหมู่บ้านน่ะ
อืม อืม ครับ อ๋อ
นะครับคือในอำเภอมาปักป้ายเลยว่าสามสิบวันต้องออก
นี่ปักช่วงไหนอาจารย์
เนี่ยเมื่อสักสองเดือนที่แล้วนี่แหละ
อ๋อเมษาเนาะ
นะครับเขาก็เลยมาหน้าทำเนียบมาเรียกร้อง
อา ครับ
นะครับก็เลยว่าหยุดการดำเนินการขับไล่ก่อนแล้วมาหาทางออกร่วมกัน
อืม
แล้วเขาเลยมาปรึกษาเราในเรื่องของเรื่องมีที่มาแบบนี้
ครับ อืม
ผมก็มาดูนะครับนักกฎหมายแล้วก็ต้องดูข้อกฎหมายข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับก็ไปดูว่าหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเนี่ย ที่เอามาไล่ที่ชาวบ้านเนี่ย นะครับ ออกในปีไหน
อืม
ปรากฏว่าของหมู่หนึ่ง
ครับ
ออกปีสองห้าสองเก้า
อ๋อ
อ้าว
เก้า โอ้โฮ
ก็ไปดูต่อครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งชุมชนเมื่อไหร่
ครับ
ปีสองสี่เก้าหก
อืม
นัด
ก่อนอีกนะ
ตกลงใคร ใครมาก่อนใครอ่ะ
อา
ชาวบ้านมาก่อน
ครับ
คือชาวบ้านมาปีสองสี่เก้าหก
อืม
แต่หนังสือสำคัญแบบที่หลวงออกปีสองสี่โทษทีสองห้าสองเก้า
ครับ
ส่วนหมู่สี่ออกปีสองห้าสี่เจ็ด หลังมาอีก
อ๋อ ถามอีก
ทีนี้ผมก็มาดูเอ๊ะทางการไปออกแบบนี้ได้ยังไง
อืม
ปรากฏว่าเขาออกโดยอ้างอิง ทะเบียนอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วทะเบียนตัวเนี้ยเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่ปีสองสี่ห้า
โอ้โฮ สองสี่เจ็ดห้า
อันนี้ก่อนชาวบ้านแน่นอน
อื้อฮือ ครับ
สองสี่ห้าเขาเรียกว่าทะเบียน ที่รกร้างว่างเปล่า
อ๋อ
ซึ่งรัฐบาลหวงห้าม
หวงห้ามไว้
หมายถึงว่า แม้จะรกร้างว่างเปล่ารัฐบาลก็ขอกันไว้เพื่อทำโครงการโน้นนี่นั่นอะไรต่อไปก็แล้วแต่ก็ออกเป็นทะเบียนเป็นขอบเขตเอาไว้
กันไว้ ครับ อืม
ตรงเนี้ย ทางการก็บอกว่า เอ่อไอการออกนสลหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงคือออกตาม ทะเบียนปีสองสี่เจ็ดห้า
ครับ
ดังนั้น ไม่ใช่ว่านสลมาทีหลัง
อืม
นสลนั้นแม้จะมาทีหลังแต่ออกตามสิ่งที่มาก่อน
อา
คือ ทะเบียน ที่รกร้างว่างเปล่า
ครับ
ซึ่งรัฐบาลหวงห้าม
อืม
ทีนี้ปรากฏว่า ชาวบ้านเขาต่อสู้แบบนี้นะครับแล้วผมก็ไปดูข้อเท็จจริง เขาบอกว่า ไอ้ทะเบียนที่รกร้างว่างเปล่าที่รัฐบาลหวงห้ามสองสี่ห้าเนี่ยมันคนละแปลงกัน
อ้าว เฮ้ย <chuckles> เกิด
ห่างกันสิบกว่ากิโลกับที่ที่ชาวบ้านอยู่
สิบ กิโล
สิบกว่ากิโลเขาบอกว่า
ครับ <chuckles>
ไอ้ตรงทะเบียน ที่ รกร้างว่างเปล่าซึ่งรัฐบาลหวงห้ามเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นทุ่งปากขอ
อืม ทุ่งปากขอ
ทุ่งปากขอแล้วก็ติดแม่น้ำตานี
ครับ
นะครับเอ่อ ซึ่ง มันคนละอันกันกับที่ชาวบ้านอยู่ปัจจุบัน
ครับ คนละอัน
ทีนี้เรากลายเป็นที่ ปัจจุบันได้ไง ก็ปรากฏว่ามันก็มีการคัดลอก
อืม
มาหลายครั้ง ไอ้การคัดลอกมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
แล้วในการเปลี่ยนแปลงครั้งที่หกนี่แหละครับ
อืม
มันเปลี่ยนจากที่ซึ่งเป็นที่เดิม
ครับ
มาเป็นที่ที่ชาวบ้านอยู่คือหมู่หนึ่งกับหมู่สี่
อืม
ถามว่าทำได้ไหม
แต่อย่างก่อน <chuckles>
เอานักกฎหมายไว้ง่ายคือไอ้การกำหนดพื้นที่ใดเป็นพื้นที่ที่หวงห้าม
ครับ
หรือเป็นที่ที่ทำประโยชน์ได้ก็แล้วแต่มันจะมีขอบเขตใช่ไหม
ใช่ครับ
ทิศเหนือตรงไหนทิศตะวันออก
อืม
กี่แปลงกี่ไร่ตรงนี้มีความสำคัญประการใดมีวัตถุประสงค์ประการใดก็ ออกหนังสือมาว่าเพื่อการนั้นๆ
อืม ครับ
ก็แปลว่าความสำคัญของหนังสือคือ สาระสำคัญคือตัวที่ณตรงนั้น
อืม
ตัวหนังสือเนี่ยนะครับสมมติโฉนดโฉนดของ ของนัดเนี่ยนะ
ครับ
ออกโฉนดตรงเนี้ย
อืม
สมมติห้าไร่
ห้าไร่ครับ
ก็ไปแก้โฉนดว่าโฉนดของนัดเนี่ยอยู่ดีก็กลายเป็น ไปทับที่ของอีกคนหนึ่ง
โอ
แล้วก็บอกคนนั้นเนี่ยมาบุกรุกที่ผมเพราะโฉนดผมโฉนดผม
้
มีชื่อผมได้ไหม
ไม่ได้ไป ไปแก้อย่างนั้นได้ไง
ไม่ได้ เพราะว่าก็นี่ไงเขาทำอย่างนั้นไง
อุ๊ย
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วยังไงต่ออาจารย์ เขา ก็ทำอย่างงี้แล้วมันไม่ถูกนะเนี่ยเออ
ทีนี้ อย่างเงี้ยจะบอกว่าไอ้นี่ไปฟังความข้างเดียวของชาวบ้านหรือเปล่า
อา อืม
นะครับผมก็ ดูนะครับรายงานของคณะกรรมการ
ครับ
คือเคยมีการศึกษาไปแล้วชาวบ้านก็ไปร้องเรียนไง้
โอ
ว่า เนี่ยมันคนละแปลงกัน ไอ้แปลงปีสองสี่ห้าซึ่งเป็นฐานในการออกนสลเนี่ย มันไม่ใช่แปลงนี้ มันห่างกันสิบกว่ากิโล
อืม โอ้ สิบกว่าโลเลยนะเออ
ใช่ กระทรวงมหาดไทยก็เลยตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วก็ผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานในอำเภอบ้านนาเดิมเป็นกรรมการ
ครับ ครับ
ก็ศึกษาจนกระทั่งได้ข้อสรุปว่าคนละแปลงกันจริง
อืม โอเค <chuckles> ควรจะเป็นอย่างงั้น <chuckles>
แล้วก็มีข้อสรุปว่า
เออ
ดังนั้นก็ต้องไปดำเนินการเพิกถอนซะ ไอ้
แก้ไขนะ
นสลที่มาทับที่ชาวบ้านเนี่ย
อืม แก้ให้มันให้มันตรงตรงกับความจริงเนาะ
ยกเลิกไปซะไปแก้ซะ แต่ปรากฏว่าไม่มีการแก้ไข
โอ้ ทำไมอะอาจารย์
แล้วพอมีการเปลี่ยนตัว ผู้ว่าท่านเกษียณไปกระมังนะครับในอำเภอก็อาจจะย้ายไปที่อื่น
ครับ
พอคนใหม่มาก็มาเริ่มไล่ที่ใหม่
อ๋อ เป็น นโยบายใหม่เขาเนาะ
ทีนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมว่า เอ่อมันมีตรงนี้ด้วยนะครับผมเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกัน นะครับ ท่านทั้งหลายที่ฟัง ไลฟ์นั้นอยู่ก็อยากให้มองในมุมที่ว่า ถ้าเป็นตัวเราเนี่ย
อืม
เราอยู่มาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าหก
ปู่ย่านะเออ
เออ ขอออกโฉนดเนี่ยไม่ออกให้
ครับ
แล้วอยู่ดีก็มา <laughs> ว่าเราบุกรุกผมก็ถามประชาชนนะครับ เอ่อ ถามประชาชนชาวไทยดำเนี่ย นะครับว่าไอตอนเรามาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นพื้นที่หวงห้ามไหมก็บอกเปล่าไม่มีการหวงห้ามใดๆเพราะไอ้ทะเบียนหวงห้ามเนี่ยมันอีกอีกแปลงหนึ่งไม่ใช่แปลงนี้
อืม ใช่
ว่าง่ายตอนเข้ามาอยู่เนี่ยไม่ได้มีการแสดงเป็นสาธารณะ อะไรแต่ประการใด
ครับ
นะครับแล้วทีนี้พอมีการออกประมวลกฎหมายที่ดินสองสี่เก้าเจ็ด
ครับ
คน เอ่อที่อยู่มาและต้องการเอกสารสิทธิ์ก็ต้องไปขอตามประมวลกฎหมายที่ดินถูกไหม
อืม ไปแจ้งอา
ไปแจ้งเพื่อจะได้นสสามนโฉนดอะไรก็ต่อไปใช่ไหม ปรากฏว่าตรงเนี้ยไม่ได้ทำให้เขาแต่หมู่อื่นเนี่ยได้นะ
หมู่อื่นได้แต่
หมู่อื่นได้
สอง หมู่นี้
ไม่ได้
ไม่ได้ อ้าวแล้ว
อ่าแล้ววันดีคืนดีก็กลายเป็นเขาบุกรุกที่สาธารณะ
อาครับ จากคนที่อยู่ตั้งแต่ปู่ย่ากลายเป็นผู้บุกรุก
เอาละ
อา
เรื่องแรกเลยเนี่ยนะครับคือตัว ฐานของกฎหมาย
ครับ
บอกว่าตรงเนี้ย มันเคยมีทะเบียนในปีสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ว่ารัฐบาลได้ออกเป็นเขตหวงห้ามเอาไว้
ครับ
แล้วนสลมาออกปีสองเก้ากับปีสี่เจ็ดก็ออกตามฐานหวงห้ามอันนั้น
อ่า
ซึ่งอันนี้ไม่จริง
อืม
เพราะมันคนละแปลงกัน
คนละแปลง
อันนี้เป็นข้อยุติจบแล้วนะครับในกรรมการของรัฐบาล
ครับ
ทีนี้ข้อที่มันกลายเป็นเรื่องขึ้นมามันอย่างนี้ครับ ปรากฏว่ามันมีการไปถางต้นไม้ชาวบ้านแล้วเกิดความเสียหาย
ถางคือแบบว่า
รถแบ็คโฮไปไถเลยไง
ที่เกษตร
ที่ชาวบ้านเขาอยู่เนี่ย
เขาปลูก
หมู่หนึ่งหมู่สี่เขาปลูกต้นไม้ปลูกต้นปาปลูกอะไรเขาไปถาง
ฮะ
ชาวบ้านก็เลยไปเห็นว่าเอ๊ะมันมีพรบความรับผิดทางละเมิด
ครับ
ของเจ้าหน้าที่
อืม
ได้ยินว่าไปฟ้องได้ นะครับเสียดายนะครับไม่ได้ปรึกษาเราก่อน
อุ้ย <laughs> ครับ
ถ้าปรึกษาผมปรึกษาเราก็คงจะไม่แนะนำอย่างนั้นเขาไปฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ครับ อืม ฟ้องละเมิด
อ่าว่าละเมิดนี่ปรากฏว่าไอ้พรบฉบับนี้มันก็มีข้อดี
ครับ
คือเจ้าหน้าที่รัฐละเมิดเนี่ยเราไปฟ้องโดยตรงเนี่ย โดยไปฟ้องศาลแพ่งเนี่ยมันยุ่ง
อืม
นะครับแต่ ตามพรบความผิดทางละเมิดปีสองห้าสามเก้าเนี่ย ไปฟ้องหน่วยงาน แล้วหน่วยงานชดใช้
ครับ
แล้วหน่วยงานจะไปไล่เบี้ยต่อเขาเจ้าหน้าที่ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทำให้ประชาชนเนี่ยมีแล้วความคุ้มครองในการได้ค่าเสียหายจากการกระทำอัน
ครับ
ที่หน่วยงานของรัฐมันละเมิด ประชาชนนะครับ ที่ปรากฏว่าศาลเนี่ยยกคำร้อง
คือยกฟ้อง
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ค่าเสียหาย
อ๋อ
เหตุผลของศาลคือผู้ร้องไม่สามารถเอาเอกสาร หรือหลักฐานมาแสดงให้ศาลเชื่อได้ว่า มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ดีกว่านะ
มีสิทธิ์ในที่ดิน
อ๋อ
คือไม่มีเอกสารสิทธิ์มาแสดง
อืม
ให้ศาลเห็น
ครับ
ทีนี้คำถามคือนี่คือการตัดสินว่า คือพูดภาษาชาวบ้านคือชาวบ้านแพ้เนี่ย
แพ้อ่ะนี่คำพิพากษา
เออคำถามคืออันนี้เท่ากับชาวบ้านบุกรุกที่สาธารณะใช่ไหม
คดีนี้เลย อืม
เท่ากันไหมไม่เท่า
ครับ
เป็นเรื่องการยกคำร้องว่าค่าเสียหายที่ร้องมาไม่ได้
ไม่ได้
แล้วที่ไม่ได้เพราะไม่มีเอกสาร
คือพิสูจน์มาได้แหละว่ามีสิทธิ์อยู่อ๋อสู้รัฐไม่ได้เอาอ่า
มาแสดง เออ แต่ไม่ได้แปลว่าชาวบ้านบุกรุก
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละครับมันก็มีการไปบอกว่าเนี่ยชาวบ้านแพ้แล้วดังนั้นเราไล่ที่ต่อเลย
อืม
มันเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อแล้วคดีนี้เขาก็ไม่ได้สู้ต่อใช่ไหมอาจารย์เออเนี่ย
เขาก็เหมือนกับจบไปแล้ว
อ่ะ จบไปแล้วนะไม่ได้ไปศาลสูง
ทีนี้ ในทางเรื่องนี้ผมก็ต้องอธิบายให้หน่วยงานของรัฐทราบ
ครับ
ว่ามันคนละประเด็นกัน
ยังไงอาจารย์ยังไงรับประเด็น
คือค่าเสียหายเนี่ย ก็เพราะว่าชาวบ้านไม่มีเอกสารสิทธิ์
ครับ
มาแสดงหรือหลักฐานมาแสดงเพราะอยู่เหมือนกับมันอยู่แบบครอบครอง
อืม
นะครับศาลก็ไปเห็นว่ามันต้องเป็นเรื่องที่มีสิทธิ์แล้วถึงจะเสียหาย
ครับ
นะครับศาลก็ไปตัดสินอย่างนั้นนะครับ แต่คำตัดสินอันนี้เนี่ยเป็นการไม่ให้ค่าเสียหาย
ไม่ให้เลยสักบาทนะ
แต่ไม่ได้บอกชาวบ้านบุกรุก ไม่ได้บอกคนละประเด็นกันนะ
ไม่ได้บอก ครับ
เอ่อ ดังนั้นการที่เราไปบอกว่าศาล ตัดสินให้ชาวบ้านแพ้ชาวบ้านจึงต้องออกจากที่
อืม
มันคนละประเด็นกัน
คนละประเด็นกัน
เพราะผมได้ ให้เหตุผลไปแล้วว่าหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงในปีสองห้าสองเก้าที่ไปทับที่หมู่หนึ่ง
ครับ
กับปีสองห้าสี่เจ็ดที่ทับที่หมู่สี่
ครับ
มันออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
พอไปอ้างว่าที่ตรงนี้เคยเป็นมีทะเบียนหวงห้ามตั้งแต่ปีสองสี่ห้ามันคนละแปลงกัน
อืม
มีการไปแก้ ในปีสองห้าสองเก้าครับให้ให้ที่ตรงเนี้ยมันกลายเป็นที่ที่ชาวบ้านอยู่ปัจจุบันซึ่งมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับทีนี้
อืม
มันก็เลยพอชาวบ้านแพ้เนี่ย นะครับก็เลยมีการบอกทั้งนั้นต้องไล่ที่ชาวบ้าน
ก็คือก็ อ้างนี่แหละคำพิพากษานี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่นี่มันคนละประเด็นกัน
อ่า
นะครับเอ่อเขาแค่ไม่ให้ค่าเสียหาย
คือมันเป็นเรื่องละเมิดแหละแต่จริงๆนะเออ
ใช่ครับแค่ละเมิดแล้วศาลไม่ให้ มันคนละประเด็นกันกับเรื่องสิทธิในที่ดิน
อ่า ใช่ใช่
นะครับเอ่อ ปรากฏว่ามันก็มีคดีหนึ่ง อันนี้คดี อันนี้ปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
อีกคดีหนึ่งตั้งแต่ปีห้าสาม ห้าสี่
โอ้อันนี้คดีนี้เป็นยังไงอาจารย์
ก็ไปฟ้องว่าชาวบ้านบุกรุกที่สาธารณะฟ้องหนึ่งราย
อาญาไหมหรือปกครอง
ใช่ มันก็ไปฟ้องว่าชาวบ้านบุกรุก
อ่า
นะครับ ศาลก็พิพากษาว่าชาวบ้านผิด
อ๋อเอ้า
เพราะศาลไปเชื่อ นสลปีสองห้าสองเก้า
อ๋อ อืม
คือตอนนั้นไม่มีการต่อสู้
ครับ
ว่านสลปีสองห้าสองเก้าออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไง
อืมไม่มีประเด็นนี้
ศาลก็ดูกระดาษอ่ะเห็นไหม
อืม
มันมีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงออกในปีสองห้าสองเก้าว่ากำหนดขอบเขตตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะ
ครับ
งั้นการที่จำเลยเนี่ย มาอยู่ในที่สาธารณะก็แปลบุกรุกที่สาธารณะ
อืม
ทีนี้เรื่องของเรื่องคือที่พูดมาในต้นนะครับนสลปีสองห้าสองเก้าเนี่ยมันออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
เพราะชาวบ้านเขาอยู่มาก่อน
ครับ
แล้วข้อสำคัญคือว่า ออกโดยอาศัยฐานทะเบียนที่หวงห้ามปีสองเก้ามันคนละแปลงกัน
อืม
ซึ่งในข้อคนละแปลงกันเนี่ยมันเป็นข้อยุติ โดยชั้นของกรรมการของมหาดไทยที่ตั้งขึ้นมา
ครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
เพียงแต่ตอนนั้นไม่มีการดำเนินการต่อ ทีนี้ผมก็คิดว่า กระทรวงมหาดไทยนะครับก็มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน
อืม
เรื่องนี้เนี่ยจึงต้องหาทางแก้ปัญหาให้ประชาชน ถ้าเขา อยู่ในที่นี้มาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าหก และขณะที่มาอยู่เนี่ยไม่มีทะเบียนหวงห้ามใดๆ เราไม่มีสิทธิ์นะครับมาออก เป็นหนังสือ ว่าตรงนี้เป็นที่สาธารณะภายหลังชาวบ้านเขาอยู่มาก่อนไม่ได้
อืม อารมณ์มันเวียนคืนไหมอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เวรคืนถ้าเวรคืนก็เวรคืนไปสิตอนนี้ไม่ใช่เวรคืน
อ๋อ
มันเป็นการออกเอกสารในภายหลังอะ แล้วรู้ว่าเขาก็รู้ว่าภายหลังนะ
ครับอ๋อเขารู้ด้วยนะ
เอ้ามันก็จะมีการไปแก้ทะเบียนหวงห้ามปีสองสี่ห้าให้มาทับที่ชาวบ้านเหรอ
อ่าอ๋อมี โอเคโอเค
คือทำทั้งที่รู้
อืมอาจารย์จริงหรือเปล่ากล่าวหาหรือเปล่าทำทั้งที่รู้เออ
อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า มันไม่มีคำอธิบายอื่นใด
โอเคครับอืม
ว่าไปออกที่นสลในปีสองห้าสองเก้าได้ยังไงก็อ้างว่าออกตามทะเบียนหวงห้ามก็ทะเบียนหวงห้ามตอนออกที่แรกเนี่ยมันไม่ทับที่ชาวบ้าน
อ่า อืม อ่า
แล้วผมถามว่าเราไปแก้ได้ไง
ครับ
ทะเบียนที่ที่ที่หวงห้าม
อืมอันนี้ก็ต้อง
มันแก้ไม่ได้เพราะที่หวงห้ามคือ
ไม่อืม
มันคือ มันคือยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยเนี่ย เออ เขา เขียนยังไงเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็น อย่างนั้น
ครับ
อยู่ดีไปขยับ
ไปเปลี่ยนน่ะไปเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแปลงอ่ะเอ
สถานที่นะไม่ได้
อ
เหมือนผมยกตัวอย่างเรื่องโฉนดอะ
ครับ
โฉนดของนัดเนี่ย ห้าไร่ อยู่ดีก็ไปแก้อยากได้ที่ชาวบ้าน ก็ไปแก้ไปทับที่ชาวบ้านแล้วบอกนี่ที่ผม
อืม โหนี่ยึด นี่นี่ยึดเลยนะยึดเลยนะน่ะเออ
ทำนองเดียวกันเลยครับไม่ต่างกันเลย
<laughs> ครับ
เออทีนี้อันเนี้ยไม่ถูก
อืม
นะครับผมคิดว่า ทางคณะนิติศาสตร์เราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ฟังความข้างเดียวนะครับเพราะเราดูเอกสารของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เพียงแต่ขณะนี้กระทรวงมหาดไทยเหมือนกับมีการเปลี่ยนนโยบาย
เปลี่ยนนโยบาย
อ่ะก่อนนั้นก็เปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนในอำเภอก็จะเอาที่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค เออ
ผมเรียนว่าทางคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะครับเราก็พร้อมนะครับที่เป็นตัวกลางในการช่วย
ครับ ครับผม
ช่วยแก้ปัญหา
ครับ
นะครับเพราะว่า บำบัดทุกข์บำรุงสุขคือภารกิจของกระทรวงมหาดไทย
อืม
นะครับอยู่ดีเนี่ยนะครับจะไปไล่ที่ชาวบ้านตั้งสองหมู่บ้านเนี่ยผมคิดว่า เขาต้องบุกรุกจริงๆหรือบุกรุกจริงๆเนี่ยนะก็ยังต้องช่วยเหลือเยียวยาแล้วจะไปอยู่ไหนใช่ไหม
สองหมู่บ้านได้ ร้อยครัวเรือนเลยนะ อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็ไม่ได้บุกรุก นะครับเหตุในการจะไล่ที่เขาก็เลยยิ่งน้อย
ครับ
นะครับเอ่อ ผมเลยคิดว่าข้อนี้ นะครับเป็นเหตุผลก็ว่าทำไมคณะนิติศาสตร์ นะครับของเรานะครับโดยศูนย์นิติศาสตร์จึงคิดว่าเรื่องนี้ เราต้องเข้ามาช่วยชาวบ้าน
อืม
ช่วยชาวบ้านไม่ได้แปลว่าเราเราจะไม่ จะไปต่อต้านมหาดไทย แต่เราช่วยแก้ปัญหาชาวบ้านโดยพร้อมจะเป็นตัวกลางนะครับในการพูดคุยกับมหาดไทยเราก็ต้องฟังความจากข้างของมหาดไทยก็ด้วย
ครับ อืม
นะครับเดี๋ยววันนี้ นะครับ ประมาณหกโมงเย็นนะครับตัวแทนประชาชนนะครับที่เข้าไปเจรจาพูดคุยกับมหาดไทยเขาก็จะมาเจอ
ครับ
เจอผมเจอพวกเรา
ครับ
แล้วคงได้อัปเดตกันนะครับว่าขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
อืม ก็ อาจารย์คิดว่า ก่อนจะฟัง ที่เขาไปคุยกันนะแนวทางอาจารย์เบื้องต้นยังไงคิดว่ายังไงดี
ก็ผมคิดว่ากระทรวงมหาดไทยก็พิสูจน์นั่นเองนะครับว่า ถ้าที่มันคนละแปลงกัน
อืม
คือที่นสลปีสองห้าสองเก้าเนี่ยออกโดยอาศัยฐานทะเบียนหวงห้าม
ครับ
ปีสองสี่เจ็ดห้าถ้ามันคนละแปลงกันก็จบ
อ๋อ
ถ้าคนละแปลงกันก็แปลว่าที่นสลมันมาทีหลังชาวบ้าน
อืม
ก็ต้องไปถอนซะ
แล้วต้องเยียวยาอะไรไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยว
จบ ความจริงชาวบ้านเนี่ยเขาขอ
คุยเผื่อไปเลย
เขาขอแค่ว่าไปถอนให้เขาเขาก็พอใจแล้วนะ
อ๋อโอเคไอ้ที่ไปรื้อต้นปาล์มรื้อแปลงเกษตรเขาอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าช่างมันเถอะตอนนี้ขอให้อย่าไล่ที่เขา
เออ อ๋อโอเค อืม แต่ว่าเราเราเราไม่ได้พูดแทนเขานะอันนี้อันนี้เราเราเดาใจนะว่า
อันนี้ก็ถามผมเนี่ยผมเคยถามคำถามเดียวเขามาแล้วเขาก็ตอบผมอย่างนี้
คงคงไม่เรียกร้องหรอก อ๋อโอเค
อ่า
เขาก็ขอที่ทำกินน่ะใช่ไหมหลักๆเลย
เขาก็อยู่มาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าหกอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ขอนะ
หลายรุ่นเออเออเออใช่ใช่ขอขอไม่ได้ขอไม่ได้
เขาอยู่มาก่อนนะเขาอยู่มาแล้ว
เออ
คือเข้าใจไหมครับประมวลกฎหมายที่ดินที่ออกโฉนดกันเนี่ยออกปีสองสี่เก้าเจ็ด
ครับ
เขาอยู่มาก่อนประมวลกฎหมายที่ดินน่ะ
อ่าใช่ใช่
แล้วตอนนั้นนะครับคำว่าหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงยังไม่มี
อืม
เพราะว่าคำนี้เป็นคำที่มาทีหลัง
มาก็มาตามประมวลที่ดินซึ่ง
ใช่
มาภายหลัง
ใช่
เออ
ไอตอนนั้นเนี่ยมันคือเขาเรียกว่า ทะเบียนที่รกร้างว่างเปล่าซึ่งรัฐบาลหวงห้าม
ครับ
ซึ่งสรุปคือมันคนละแปลงกันกับ
อืม คนละที่กันแหละ
นสลที่ออกมาทับที่ชาวบ้าน
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้นะครับถ้าประเทศไทยยังคงมีความยุติธรรมเหลืออยู่เนี่ยเรื่องนี้ต้องช่วยชาวบ้าน
ครับ
นะครับแต่พร้อมกันนั้นก็ต้องฟังมหาดไทยว่าก็ในเมื่อมีการตั้งกรรมการขึ้นมาศึกษาจนได้ข้อสรุปแล้วว่าที่คนละแปลงกันแล้วก็ต้องไปเพิกถอนให้ชาวบ้านเขาเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆนะครับถึงจะมาไล่ที่ชาวบ้านเขาใหม่
อืม
ผมก็สรุปว่าสงสัยเป็นเพราะคำพิพากษาศาลปกครองหรือเปล่า ให้ชาวบ้านแพ้
อืม
ผมก็อธิบายให้นักให้ให้ให้ฟังนะกฎหมายว่าแล้วผมก็ได้ปรึกษานะครับเอ่อกับทางผู้พิพากษาศาลตุลาการศาลปกครอง นะก็ตรงกันอ่ะ
อืม
อาจารย์กฎหมายกับตุลาการศาลปกครองเนี่ยนะครับก็คุยกันหลังไมค์นะครับ
ครับ
ปรึกษากันเนี่ยว่า ว่าอย่างเงี้ยมันคนละประเด็นกัน
อืม
เพราะคดีที่ยกคำร้องไปเป็นคดีละเมิด
อืม
ศาลก็ไม่จ่ายไม่บอกให้ต้องจ่ายก็จบไป
ครับ
ส่วนคดีเรื่องรับบุกรุกหรือเปล่าก็ต้องว่าตามหลักฐาน
อืม
เป็นคนละคดีกันง่ายๆ
ครับ
นะครับเอาละ เรื่องนี้นะครับทางศูนย์นิติศาสตร์ก็ยินดีมากๆนะครับที่เป็นตัวกลางช่วยแก้ปัญหาเพราะปัญหาเรื่องพวกนี้
ครับ
มันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน แล้วเรื่องที่เกิดเยอะมากนะครับ คือการที่กระทรวงมหาดไทยไปออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงที่ไปทับ
ครับ
ที่ชาวบ้าน
อืม
มันเกิดขึ้นหลายคดี
อ๋อหลายเคส
ซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับก็ควรจะแก้ไข นะครับเอ่อ อย่างที่บอกนะครับ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ครับผมเข้าใจว่า
อืม
ทางกระทรวงมหาดไทยก็ ก็ อาจจะไม่ตั้งใจให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรอกหรือไปสร้างความทุกข์ให้เขาหรอก
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นตัวอย่างของปัญหาครับว่า
อืม
จะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ นะครับเรื่องนี้ไม่ควรไปไล่ที่เขา นะครับ
อืมแล้ว
เพราะการไล่ที่เขาเนี่ยนะครับไล่ไม่ได้เพราะเขาอยู่มาก่อน
ครับ
หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง
ครับแล้วเอ่อ ข่าวล่าสุดอย่างเงี้ยที่ที่ให้ให้ ปิดป้ายให้ออกภายในสามสิบวันอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เขาดำเนินการอะไรอ๋อระงับไปแล้วเอาไว้
ระงับไปแล้วไงระงับไปแล้วไง ระงับไปแล้วถึงเขาถึงมาคุยที่กระทรวงมหาดไทย
คุยที่นี่เนอะน่าจะน่าจะคุยเข้มข้นนะครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้แล้วอาจารย์คิดว่าแนวโน้มของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาจะออกไปทางไหนดี หรือว่าต้องขึ้นอยู่กับนายนายนายอำเภออ่ะ
คือคือผมก็เรียนอย่างนี้นะครับ เอ่อ เราก็ คิดว่า เท่าที่ฟังดูเมื่อกี้นะครับผลของการประชุมเป็นยังไงก็ได้ยินว่าก็ไม่สู้ดี
อ๋อ
นะครับชาวบ้านใช้คำว่าไม่ค่อยดี ผมก็ไม่ทราบว่า ไม่ค่อยดีเนี่ยมันขนาดไหน
เดี๋ยวรอมาเล่าให้ฟังเนาะ
นะครับแต่อย่างที่เรียนไปนะครับว่า ทางคณะนิติศาสตร์เนี่ยพร้อมนะครับที่จะเป็นตัวกลางช่วย
ครับ อืม
ให้เกิดการแก้ปัญหาเอาความยุติธรรม เอากฎหมาย เอาข้อเท็จจริงเป็นตัวตั้งนะครับแล้วแก้ปัญหาให้ประชาชนครับ
อืม
ตามสิทธิของเขา
ครับ
นะฮะ
อืมแล้ว
แล้ว เรื่องอย่างนี้นะครับ
อ่า ครับ
มันก็จะมีอีกหลายหลายที่
อืม
จะได้ทำให้เป็นแนวทางตัวอย่าง
อืม
ว่าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยเราควรจะมีวิธีการยังไงในการที่จะแก้ปัญหา
อืม
นะครับ
เอ่อแล้วผมถามเพิ่มเติมคือว่าแล้ว คนที่เดือดร้อนเนี่ยประมาณกี่ครัวเรือนอาจารย์ถึงเป็นร้อยไหมอย่างที่เขาเดือดร้อน
เอ๊ ก็ด้วยความที่สองหมู่บ้านอ่ะ
สองหมู่บ้านเนี่ยก็
เป็นร้อยเนี่ยใช่แต่กี่ร้อยเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าหลายร้อยเพราะสองหมู่บ้าน
ร้อยนะ โอ้โห โอ้โหตอนนี้น่าจะพันกว่าคนนะเดือดร้อนเนี่ยเออ
คือคือ คือไทยดำเนี่ยเป็นชาติพันธุ์หนึ่ง
ชาติพันธุ์อ๋อ
นะครับก็คือคนไทยนี่แหละเราเราก็เรียกเป็นไทยดำเขาอยู่เขามีวัฒนธรรมของเขาที่
ครับ
มีลักษณะเป็นชาติพันธุ์ที่ พิเศษ
ครับ
นะครับที่อาจจะแตกต่างมาจาก ไทยอื่นๆไทยภาคกลางนิดหน่อยนะครับเขาอยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
ดั้งเดิมนะครับแล้วปีสองสี่เก้าหกเนี่ยเขาก็ย้ายอพยพมาอยู่ที่
อ๋อ
สุราษฎร์ธานี
นี่แหละก็คือก็มาอพยพมาเรื่อยๆแล้วก็แต่ก็เขาก็กระจายอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ก็มากันเป็นหมู่บ้านนั่นแหละ
อ่า ใช่ครับโอเค
นะครับต้องเข้าใจว่าประเทศไทยปีสองสี่เก้าหกเนี่ยมันก่อนมีประมวลกฎหมายที่ดิน
ครับ
นะครับมันก็เป็น concept ของการที่เรียกว่า จับจอง
อืม
นะ
จองที่ดิน
จับจองที่ดินแล้วก็มาขอออกเอกสารสิทธิ์
อ่า
คือตอนนั้นคือรัฐก็ส่งเสริมให้คนจับจองที่ดินเพื่อจะได้ทำมาหากิน
อ่าทำเกษตร
แล้วก็สร้างชาติขึ้นมาเออช่วยทำมาหากินตอนนั้นเป็นอย่างนั้นไง
ถางป่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ซึ่งเขาก็ทำมาก่อน ประมวลกฎหมายดินประกาศใช้ด้วยซ้ำไป
ครับอืม
เขาควรจะได้สิทธิแต่ว่าตรงนี้ไม่ให้เขา
จะได้
ทีนี้ไม่ให้เขาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมาไล่ที่เขาอีกอันนี้ผมคิดว่าคำถามใหญ่ๆคือเรื่องความยุติธรรมเนี่ยมันถูกยังถูกตั้งขึ้นมาไงครับ
แต่
เอาละ
ครับก็ ก็สรุปแล้วก็ว่าอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรารอฟังนะที่ทางตัวแทนหมู่บ้านนะครับได้พูดคุยกับทางกระทรวงมหาดไทยว่า
ครับ
ทิศทาง แนวโน้มจะประมาณไหนซึ่งเดี๋ยวเรารอฟังกันตอนเย็นนะครับแล้วก็ถ้าได้ความยังไงนะก็อาจจะได้มาอัปเดตกันต่อนะครับ
ก็เดี๋ยวมาติดตามทางช่อง
ติดตาม
คอมเมนต์
ครับตรงช่องคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าถ้าเรียกร้องนะครับเดี๋ยว
แล้วถ้าหากว่าเรื่องนี้นะครับมีความเข้มข้นขึ้นประการใดอาจจะมีการ
อ่า
อี พี ต่อไป
ใช่
นะครับหรือในโอกาสข้างหน้านะครับจะมาอัปเดตกันอีกทีนึง
อัปเดตอัปเดต ครับก็
นะครับถ้าหากว่าเราจะลงมาช่วยประชาชนอย่างเต็มตัวนะครับ
อืม
ถ้าถึงขั้นต้องลงพื้นที่ขึ้นมา อาจจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์ในพื้นที่จากสุราษฎร์ขึ้นมาสักครั้งหนึ่งก็ยังได้
ก็เห็นด้วยนะครับ
ครับ
อ่าก็ไปดูก็
วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ
ครับ
นิติไลฟ์ยี่สิบเจ็ดนาทีของเรา
ครับก็
สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร
อ่า
โปรดติดตาม
ครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ เอ่อเป็นกำลังใจนะครับ ในช่องคอมเมนต์โอ้มีทักทายกันเต็มเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่ะลองอ่านสักหน่อยไหมฮะ
ก็สวัสดีค่ะ เสียงชัดเจน สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ไม่ <coughs> ได้เจอกันนะครับ สดๆมาสักพักแล้วนะครับ ก็ที่มีกิจกรรมอื่นส่วนมากนะครับ ก็จะมีเรื่องเอ่องานเสวนาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ support ตรงนี้นะครับ ว่าให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเข้าถึงงานสำคัญสำคัญนะล่าสุดก็เป็นเรื่องฟ้องปากอะไรอย่างเงี้ยเออก็การดำเนินคดีโดยรัฐนะครับ
ครับ
ซึ่งเคสเนี้ยเราก็ไม่อยากให้รัฐดำเนินคดีอะไรเขานะ อยากให้พูดคุยกันนะครับชุมชนไทยดำนะครับก็
ครับ ครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับ มีเรื่องไหนนะครับอยากให้นิติไลฟ์
อืม
นะครับได้ทำไลฟ์ และพูดคุยในปัญหาข้อกฎหมายนะก็เสนอหัวข้อมา
ส่งประเด็นมาได้อ่า
ได้นะครับในทางปฏิบัติเราเรื่องที่ประชาชนเขาเดือดร้อนอยู่
ครับ
นะครับหรือเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นะครับเอามาไลฟ์นะครับก็ถือโอกาสว่า
อืม
ทำไปด้วยกันเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับก็มี หัวข้อที่น่าสนใจขณะนี้หลายเรื่อง
อืม
นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร
ครับ
นะครับตอนนี้การเมืองก็ร้อนแรงเหลือเกิน
อืม
นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องแพทยสภา
โอ
นะ
้
จะวีโต้ มติของนายกสภาพิเศษคือรัฐมนตรี
โอ้โห
สาธารณสุขไหม
ครับ
พอสิบสามเนี่ยศาลฎีกาแผนกอาญาไต่สวนคดีคุณทักษิณทั้งสิบสี่
โอ้หลายเรื่องเลย
โอ้โหมีหลายเรื่องเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีเรื่อง เอ่อคดีหัวสว
ครับ
นะครับมีเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูญ
อ่าอ่าอ่า โอ้โห
คือคดีเยอะเลยครับเอ่อ เอ่อ แล้ว ล่าสุดก็มีเรื่องของเงินสิบสองล้าน
อืมเขาลืมหรือเปล่าเออ
เออ นะครับแหมเป็นเรื่องทางกฎหมายทั้งสิ้นเลย
เออ
เดี๋ยวเลือกหัวข้อที่น่าสนใจกันนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้า นะครับมาพบกับเราต่อนะครับนิติไลฟ์ยี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ก็
อยากติดตามได้นะครับ
ยี่สิบหกนาที
นิด
สามสิบวินาที
ๆจะรอจะรอยี่สิบเจ็ดเลย
ครับเราก็อนัทมีอะไรไหม
ครับก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามทั้งเพจ Facebook ศูนย์นิติศาสตร์คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ หรือว่า YouTube ที่ JusTube นะครับ เดี๋ยวถ้ามีแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับ TikTok ไอ จี เนี่ยในประชาสัมพันธ์นะครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดนาทีพอดี
สวัสดีครับ นะครับ อ่ะเป๊ะครับโอเค
นะสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่นิติไลฟ์ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ